ระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมฮะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่กินเนื้อวัวหรือว่าต้องสัมผัสใกล้ชิดกับโคกับวัวเนี่ยนะฮะจะต้องระวังกันทั่วประเทศยังไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่ามาตรการที่เขามีเยอะๆเนี่ยนะฮะก็คือจังหวัดที่เจอผู้เสียชีวิตอย่างมุกดาหารนะฮะแล้วก็กลุ่มเสี่ยงอีกสองร้อยกว่าคนที่ไปสอบสวนโรคแล้วปรากฏว่า
อืม ใช่
ได้ไปสัมผัสหรือว่ามีความเสี่ยง
ใช่แล้วค่ะเขาก็แนะนำนะคะ
เอออันนั้นต้องระวัง
วิธีระวังในช่วงนี้ก็คืออย่ากินเนื้อดิบหรือว่ากึ่งดิบนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าไปจับสัตว์ป่วยหรือว่าตายแบบไม่รู้สาเหตุค่ะ
เออ
ล้างมือทุกครั้งนะคะ หลังจากที่เราจับสัตว์นะคะ แล้วก็เลือกซื้อจากแหล่งที่ปลอดภัยที่สำคัญเลยถ้ารู้สึกแปลกๆมีอาการให้ไปหาหมอทันทีค่ะโดยวิธีการสังเกตอาการอย่างแรกเลยนะคะ
อืม
ก็คืออาการก็คือแผลจะดำคล้ายกับบุหรี่จี้ ไปจนถึงปวดท้องหนักค่ะ
ครับ
แล้วก็หายใจไม่ออกอืมอันนี้ก็คือให้ระมัดระวัง
เออ ครับอ่ะแล้วสัตว์ที่ต้องระวังนะฮะท่านผู้ชมฮะก็คือวัวควายแพะแกะพูดง่ายๆที่เคี้ยวเอื้องอ่ะหมูไม่เกี่ยวนะฮะหมูไม่เกี่ยว
อืม อา
นะฮะวัวควายแพะแกะอ่ะทีนี้เอาเอาเอาเมื่อกี้ก็ได้ฮะที่บอกว่าเป็นไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิต
ค่ะ
วัยห้าสิบสามปีท่านผู้ชมโรคแอนแทรกตอนนี้เรามีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายเนี่ยฮะข้อมูลของผู้เสียชีวิตชายอายุห้าสิบสามปีโรคประจำตัวมีเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
เป็นเบาหวานนะฮะแล้วแผลอย่างที่น้องไหมบอก
ค่ะ
นะฮะมีตุ่มแผลที่มือขวา
ใช่
ยี่สิบสี่ เมษายน
ค่ะ
และเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด เมษายนโอ้โหมันปัจจุบันทันด่วนมากเลยนะสามวันเองอะ
อืม แป๊บเดียว ใช่ รู้สึกว่าคนนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาจะเป็นมือที่แบบ
ชำแหละ
เขาเรียกชำแหละ อา
ใช่ก็เนี่ยพอไปดูต้นตอของเชื้อฮะไปล้มวัวแล้วก็ชำแหละวัวในงานบุญผ้าป่าและจากนั้นเนี่ยก็เอาวัวที่ล้มเนี่ยนะฮะเอาไปแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนได้กินกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสอบสวนโรคก็เลยกลายเป็นสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนที่มีความเสี่ยง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
หากใครที่สงสัยเรื่องของอาการหรือว่า เอ๊ะ ฉันเข้าข่ายหรือเปล่านะ อยู่ตรงนี้มีโอกาสหรือเปล่านะคะ
เออ
ก็สามารถที่จะสายด่วนไปได้นะคะ กรมควบคุมโรคค่ะ หนึ่งสี่สองสอง นั่นเองค่ะ
เออสัตว์ป่วยตายนี่อย่าไปสัมผัสเลยโดยเฉพาะถ้าเป็นพวกวัวควาย
ใช่
แพะแกะด้วย
อ่า ทางที่ดีก็คือซื้อจากแหล่งที่แบบเราเชื่อถือได้ในช่วงนี้ดีกว่านะคุณผู้ชม
นะฮะ อืม ครับ